ชื่อภัคพรนะคะ อินฉลาดค่ะ พนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องไวรัสตับอักเสบบีนะคะ ก็เป็นมาประมาณสัก สิบหก ปีแล้ว แล้วก็ทานคือหมอให้ทานยาพวกวิตามินเนี่ย ก็ไม่ดีขึ้น มันก็จะอยู่ในกระแสเลือดเจาะทีไรก็หมอบอกว่าเป็นไวรัสนะ บอกระวังจะเป็นมะเร็งตับ เลยบอกคุณหมอมันอยู่ในกระแสเลือดมาตั้งนานแล้ว หมอก็บอกว่ายังโชคดีนะ ยังอยู่ในกระแสเลือด แต่ทานยาตัวไหนมันก็ไม่ดีขึ้นน่ะ แล้วก็พอดีได้มาเจอตัวเอ็กโซกับอูมิค่ะ ก็ทานอยู่ ช่วงหนึ่งคือ ไปตรวจเลือดเนี่ย เลือดจะติดกันจนหมอตกใจ รู้สึกช่วงนั้นจะอัดเต็มที่เลย จะอัดแบบเขาบอกให้กินวันละซองใช่ไหมอย่างละซองก็ กินสองซองสามซองแบบรู้สึกอยากตอนไหนก็ยกขึ้นมา หยิบขึ้นมาดูด ไปเจาะเลือดอีกทีนึงเลือดเรามันเรียงตัวสวยมากเหมือนที่เขาลงในโบรชัวร์อะไรพวกเนี้ยเราก็หูเรายิ้มออกมาแบบเราไม่เคยเจอเลือดเราเป็นอย่างนี้ไง มาตั้งแต่สิบหกปีอะ แล้วเราตกใจเมื่อก่อนว่าเรากลัวเราเป็นมะเร็งพอเห็นเลือดเราสะอาดอย่างนี้ <laughs> รู้สึกว่ายิ้มเหมือนเราได้เกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเราไม่ได้เคยเจออย่างนี้ไง ก็เลยรู้สึกว่ามีความสุข มีความสุขในชีวิตมากๆเลยค่ะ อย่างละสองกล่องเนี่ยกินอยู่ประมาณไม่ถึงเดือนนะรู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วสุขภาพแข็งแรงตลอดเวลาที่ทานอาหารเสริมของอาเจลเนี่ยไม่เคยหาหมอเลย ไม่เคยหาหมอแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วจะเป็นคนทำงานแล้วเข้ากะกลางคืนสองอาทิตย์เปลี่ยนครั้งอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนรอบข้างคือเราจะเห็นเพื่อนเราเนี่ยเข้ากะเขาจะรู้สึกเพลีย แล้วก็ไม่สบายกันบ่อย แต่ในกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าเราสุขภาพแข็งแรงกว่าคนอื่นเขาขอบคุณเอ็กโซค่ะกับอูมินะคะ